อยู่กับพี่โคฮะ ผลกระทบต่อธุรกิจประมงทั้งวงจรธุรกิจ รัฐควรยื่นมือเข้ามาปะผุสถานการณ์อย่างไรเราจะไปกันที่
ไปกันที่คุณพจน์นะคะ อารามวัฒนานนท์นะคะ รองประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะนะคะ นายกสมาคมแช่เยือกแข็งไทยอยู่ในวงการนี้โดยตรงทีเดียวค่ะ
เอาละครับจะต่อสายไปที่คุณพจน์
ใช่ค่ะ ไปฟังเสียงคุณพจน์นะคะ ว่าอยากจะให้ภาครัฐในสถานการณ์ณขณะนี้นะคะทำอะไรให้บ้าง
โอเค
สวัสดีค่ะคุณพจน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณพจน์ฮะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับคุณพจน์ครับขณะนี้ผลกระทบลามไปถึงอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปแล้วหรือยังครับขณะนี้ครับ
ในแง่ของอุตสาหกรรมแปรรูปการส่งออกนะฮะทั้งแช่แข็งหรือว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปอะไรก็แล้วแต่กระป๋อง
ฮะ
นะฮะถุงเพาทั้งหลายเนี่ยนะครับก็มีทั้งลูกค้าสอบถามมาเยอะให้เราเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ครับ ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่นะฮะก็ยังมั่นใจในสินค้าเราเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากอุตสาหกรรมการส่งออกทั้งหมดของอาหารทะเลเนี่ย
ครับ
เราทำงานล่วงหน้ามา6 เดือนแล้ว
อ๋อทำงานล่วงหน้า 6 เดือน
นะฮะโดยที่เรามีการเซ็นกับ ทางสี่กระทรวงเนี่ยเซ็น MOU การมีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรนะฮะกระทรวงพาณิชย์มหาดไทยนะครับในการให้ทางสาธารณสุขเนี่ยทำ มาตรการป้องกันโควิด -19 ในอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า
ครับ
prevention นะฮะโควิด -19 นะฮะ measurement นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีทางกรมประมงเอา checklist ของสาธารณสุขมาตรวจสอบโรงงานนะครับมา train นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาให้ใบ cert ไม่ใช่กับลูกค้า
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกโรงงานเราทำมา6
ครับ
เดือนละ
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้วันนี้ก็มีแต่ลูกค้ามาสอบถามเราสถานการณ์เป็นยังไงแล้วคนงานมีปัญหาไหมจะ
ครับ
คนงานมาทำงานได้ไหมนะครับก็เราก็ชี้แจงเข้าไปนะครับ
ครับ โอเค
ซึ่งตอนนี้ทราบมาว่าทางกรมประมงหน่วยงานรัฐเองก็ กำลังอาจจะเพิ่ม มาตรการให้เข้มข้นขึ้นอีกหน่อยนึงเพื่อจะไป
โอเคครับ
สร้างความสบายใจให้ลูกค้าครับเชิญครับ
ครับ ครับครับในชั้นนี้ผลกระทบเกิดกับคนจับปลาคนขายปลาท่าเทียบเรือแพปลาแพกุ้งบ่อกุ้งบ่อปลาประมาณนั้นยังจำกัดวงอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ในที่สุดนะถ้ามันลากยาวๆเนี่ยมันก็กระเพื่อมทั้งระบบใช่ไหมฮะ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้จริงๆถ้าตามข่าวที่สัมภาษณ์มา 3-4 วันเนี่ยผมไปเยอะเลยนะสิ่งที่กังวลใจมากๆแล้วว่าเกิดขึ้นจริงๆก็คือความเข้าใจผิดของคนไทยหรือว่าทางด้านผู้บริโภคนะฮะว่า
ฮะ ครับ
ค่ะ
ทานอาหารทะเลเนี่ยแล้วกลายเป็นโควิด
ครับ
นะครับนะซึ่งอันนี้มันไม่ใช่แค่กุ้งนะเขาไอ้อาหารทะเลคือมันคือสัตว์น้ำนะ ฮะ
ครับ
สัตว์น้ำจริงก็สัตว์น้ำปลาน้ำจืดก็คือสัตว์น้ำแต่จากกรมประมงจากสาธารณสุขนะฮะก็ยืนยันแล้วว่า
ครับ
โควิด -19 ไอตัวไวรัสโควิดเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่สื่อไวรัสที่จากสัตว์สู่คน
ครับ ครับ
มันคนสู่คนคือการปนเปื้อน
ครับ
ค่ะ
จากคนสู่คนนะฮะเพราะงั้นการทานอาหารทะเลนะครับหรือทานอาหารทั้งหมดทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีคนไปทำปนเปื้อนนะครับไม่มีปัญหาจาก
อื ม
ทางโควิดแล้วครับ
โอเค
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทางตลาด จะรวมไปหมดเลยเดี๋ยวมีข่าวตลาดนู้นห้ามขายอาหารทะเลสี่มุมเมืองขายอาหารทะเลไปขาย พวกทางด้านพวกปลาน้ำจืดผมก็นั่งขำบอกว่ามันก็สัตว์น้ำด้วยกันนะคือถ้ามัน
ครับ
contaminate จากคนเนี่ยอย่าว่าแต่
ครับ
สัตว์น้ำอาหารทะเลนะครับ
ครับ
กุ้งปลาเท่านั้นกุ้งหมูผักทั้งหมดที่มือจับใต้คนจับมันมีเชื้อมันก็ติดนะฮะงั้นมันต้องแก้ที่ต้นเหตุคือคนครับอันนี้
ครับ ครับ โอเคครับครับในฐานะที่เกี่ยวร้อยอยู่กับธุรกิจประมงนะครับแม้จะอยู่ปลายสายของธุรกิจก็ตามนะครับ
อืม
ครับ
มองวิกฤตที่เกิดขึ้นครั้งนี้คิดว่าเฉพาะหน้ารัฐควรจะเข้ามาปะผุสถานการณ์ให้กับธุรกิจประมงเขาอย่างไรดีครับ
ผมว่าอย่างแรกเลยนะครับคือจะต้องแก้ตัวอะไรต้นตอปัญหาก่อน
ต้นตอปัญหา
นะฮะ ไอ้ตัวต้นตอปัญหาเนี่ยอย่าลืมนะฮะการระบาดครั้งแรกเนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีนิดเดียวนะตัวเลข
ครับ
อืม
นะฮะจังหวัดระนองไม่มีเลย
ครับ
22จังหวัดชายทะเลตัวเลขน้อยมาก
ครับ
แสดงว่าอะไรฮะต่างด้าวที่อยู่เก่าเนี่ยนะฮะ MOU บัตรชมพูทั้งหมดเนี่ยเขาไม่มีปัญหาอะไร
อือฮึ ครับ ครับ
อืม
นี่เรื่องมันระเบิดก็คือเนี่ยสิงหามาเนี่ยที่เรื่องเส้นบ้านเราเกิดโรคระบาดใหญ่แล้วคนตายเยอะมากเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วเศรษฐกิจไม่ดีนะแล้วเราก็เอาแรงงานใหม่กลับมาไม่ได้
ครับ
ก็กลายเป็นก็หนีเข้ามาแล้วก็มีกระบวนการ คนไทยที่มันไม่หวังดีกับประเทศชาตินะครับนะฮะก็ดันเอาเข้ามาเต็มไปหมดพวกนี้มันมาพร้อมเชื้อฮะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
พอมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นไปพันกับพวกต่างด้าวดีอยู่ในนี้
ครับ
ไปพันกับคนไทยก็ไปก็เลยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาครับต้องแก้ปัญหาต่างด้าวผิดกฎหมายก่อนคือทั้งห้ามนำเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
นะต้องเด็ดขาดกับชายแดนแล้วก็ที่เข้ามาแล้วก็ต้องหาทางแก้ปัญหาก็มีข่าวดีรู้สึกว่าท่านรองนายกประวิตรนะฮะเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการจัดการการต่างด้าวเนี่ยก็จะแก้ปัญหาคือ
ครับ
นะอาจจะให้พวกที่ผิดกฎหมายเนี่ยมาขึ้นทะเบียนซะจะได้มาคัดกรอง
ครับ
นะออกไปเลยนะฮะถ้าเราหยุดต้นตอปัญหาได้นะฮะ
ครับ
เร็วนะฮะแล้วก็
อืม
เรามาแก้ปัญหาแรงงานทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้เอกชนเองนะฮะที่ใช้แรงงานเองนะครับก็พยายามที่จะแก้ไขด้วยการตรวจแรงงานตัวเองอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
นะส่วนพวกรายแรงน้อยก็คงใช้บริการสาธารณะจากสาธารณรัฐบาลนั่นนะครับคือต้องเอาให้มันคลีนจากเรื่องคนก่อน
ครับ โอเค
ผมไม่ได้เป็นห่วงแค่อาหารทะเล
ครับ
ผมห่วงว่าทั้งห่วงโซ่คือว่าถ้าเรื่องคนมันไม่คลีนไม่เคลียร์เนี่ยนะพวกแรงงานเนี่ยมันจะพันไปทุกตัวหมดเลยฮะในส่วนนี้ครับ
ครับ แต่คราวนี้มันจะพันถึงโรงงานอุตสาหกรรมด้วยถ้าไม่เคลียร์เรื่องของคนถูกไหมฮะ
แล้วอุตสาหกรรมผมกลับห่วงน้อยนะ
ห้าห้า
อย่างของผมเองนะฮะเราผมเองเนี่ยนะก็ต้องตรวจนะฮะแล้วก็ตรวจคนของเราเองนะฮะก็นี่กำลังเจรจาอยู่นะฮะตอนที่สอบถามโรงงานใหญ่ก็เจรจาอยู่ในการจะมาตรวจนะครับ
โอเค ครับ ครับ ครับครับครับคุณพจน์ครับ ตลาดกลางหลักๆไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางกุ้งตลาดทะเลไทย เขาปิด 14 วันเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเปิดวันที่ 3 มกราคมเชื่อไหมครับว่าถึงวันที่ 3-4 มกราเขาจะกลับมาเปิดได้จริง
มันปิดถึง3นะจะประกาศเก่าคือเปิด4นะฮะก็ผมคิดว่าอยู่กับตัวเลขนะฮะที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ๆใช่ ห้า ห้า
นะว่ามันลงหรือมันขึ้นนะฮะแล้วก็เขาจัดระเบียบเรื่องคนได้ขนาดไหนนะครับ
อืม
นะถ้าจัดได้ก็คงจะเปิดได้แต่ถ้าเกิดมันจัดไม่ได้นะฮะ
อืม ครับ
ยังไม่ดีพอก็คงต้องปิดต่อซึ่งอันนี้เองก็มีการคุยกับ ทางกรมประมงมาแล้วนะครับในนามหอการค้านะฮะคุยหลายรอบแล้วกับกรมการภายในนะครับว่า
ห้า ห้า ห้า
เขาคงต้องรีบหาตลาดสำรองนะครับ
ต้องหาตลาดสำรองใช่ไหมฮะ
นะ หาที่เป็นตลาดกลางเพราะว่าวันนี้ไอ้ตลาดกลางมหาชัยเนี่ยเป็นตลาดกลางใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
อืม
ใช่
แล้วมันจำเป็นสำหรับกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ของที่ไปภาคเหนือภาคอีสานอะไรต่างๆก็ออกจากนี้เป็นหลักทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นโปรตีนบริโภคของคนไทยอ่ะที่มัน
ครับ ครับ
ถูกที่สุดด้วยหลายอย่างปลาหลายอย่างมันถูกนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ถ้ามันมีบริโภคมันเหนื่อยคนซื้อยากคนขายยากนะครับครับ
โอเค ครับ ครับ ครับทีนี้ตลาดกลางสำรองที่จะหากันนะครับมองว่าที่ไหนอย่างไรครับ
มีหรือยังคะณขณะนี้
องค์การสะพานปลา นะรอบๆนี้มีหลายที่ตอนนี้ทางกรมประมงกับกรมภายในกำลังดูกันอยู่ครับก็มีทางสมุทรปราการก็ยังอันนี้ก็ใช้ได้แต่บางกรุงเทพมันใช้ได้แต่กรุงเทพมันเล็กแล้ว
อ๋อครับ
อืม
การจราจรติดขัดมากนะฮะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าปากน้ำเนี่ยสะพานปลามันใหญ่แล้วมันยังว่างอยู่
อ๋อ
ก็คง
อืมสะพานปลา
ครับ
อาจจะเชิญเอาทางผู้ประกอบการนะจากมหาชัยเนี่ยให้เขามาเปิดชั่วคราวอะครับ
สมุทรปราการ
ครับครับโอเคประมาณนั้นนะครับนอกเหนือจากตลาดกลางสำรองอยากจะให้รัฐช่วยอะไรอีกฮะนอกเหนือจากคลีนนิ่ง
อืม
บรรดาแรงงานต่างด้าวแล้วนะฮะยังมีอะไรไหมฮะที่อยากให้ช่วย
คงต้องมาดูเป็นห่วงโซ่ในห่วงโซ่นะฮะว่าเขา
อืม
จะมีการ suffer ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดยาวเนี่ยผมว่าเหนื่อยเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
พวกชาวประมงเนี่ยหรือว่ามันมีมงพื้นบ้านต้อง
ครับ
40,000 ลำนะ
ใช่
ฮะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วยังมีมงพาณิชย์อีกนะครับ
ใช่ โอเค
ซึ่งผู้ชาวบ้านเขาต้องจับทุกวันนะถ้าเกิดไม่มีที่ขายมันก็เหนื่อย
โอเคเอาละครับ
ถูกไหมฮะแล้วตอนนี้เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะพอเกิดเหตุการณ์นี้การท่องเที่ยวในประเทศก็ยังไม่รู้ว่าจะตกไปขนาดไหนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ โอเค
งานรื่นเริงก็ต้องห้ามอีเวนต์ก็ต้องหยุดเนี่ยปัญหามันเยอะครับส่วนนี้ครับ
โอเคโอเคเอาละครับ
ผมต้องมาดูแลพวกนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณพจน์ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณพจน์อร่ามวัฒนานนท์ค่ะรองประธานหอการค้าแห่งประเทศไทย
ปิดท้ายด้วยการกราบเรียน ไปถึงลุงป้อมถ้าปะกับลุงป้อมผมจะเดินไปกราบที่ตัก
ค่ะแล้วจะบอกอะไรคะ
ลุงป้อมในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติ
ค่ะ
ที่บอกว่าจะนัดประชุมกันวันที่ 6 มกราคม 2564
64 ไม่ทันละ
โปรดเรียกประชุมเสียตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับลุงป้อมครับ
อืม
ปัญหามันรอไม่ได้
ใช่มันเร่งด่วน
นะ
อ่ะ
ว่าจะเยียวยาเขาอย่างไร
ใช่ค่ะ